ครับ สวัสดีครับ ผม Chet Channel ครับ วันนี้เรา มาทำการวางตำแหน่งของโคมไฟนะครับ ที่เราจะออกแบบกันนะครับ ซึ่งครั้งก่อนนี้ผมอธิบายเรื่องเอ่อให้เรารู้จักเรื่อง ชนิดของโคมหรือไทโคมที่เราจะนำมาติดตั้งนะครับ เมื่อเพื่อนๆไปดูพวกชนิดของโคมที่เราจะใช้ภายในบ้านเราเสร็จแล้ว เราก็ทำเครื่องหมายพอทำเครื่องหมายเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะมาวางนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นแปลนชั้นชั้นหนึ่งก่อนนะครับ ชั้นล่างก่อนนะครับ ทีนี้ เราจะมาวางตำแหน่งยังไง ก็คือแต่ละชนิดเราก็รู้แล้วสมมุติว่าโคมที่เราจะวางเอาเริ่มจาก ห้องทำอาหารก่อนนะครับ เอาจากลาย A กับลาย B ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นที่ผมอาจจะไม่ชัดเจนนักนะครับ เพราะว่ามันเป็น เอ สี่ อันนี้ผมก็ใช้ไทโคมที่มันส่องผนัง ทำไมผมต้องใช้ไทโคมที่ส่องผนัง เพราะว่าผมต้องการปรับมุมเพื่อที่จะ <coughs> ให้แสงมันสาดไปหาผนังที่เราติดรูปของเราหรือรูปภาพอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะติดผนัง ซึ่งเราก็จะวางตำแหน่งให้มันอยู่กลางที่เราจะติด ซึ่งผมก็จะวางอยู่ระหว่าง ตัวผนังนี้ กึ่งกลางนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกัน ผมก็จะวางกึ่งกลางนะครับ อันนี้คือเป็นโคมที่สามารถปรับมุมได้ เพื่อที่เราจะปรับให้มันแสง ไฟเวลามันส่องเข้าไปในรูปภาพแล้วให้มันเกิดความสวยงามนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะ วางของตำแหน่งของโคมนะครับ เป็น โคมไฟที่สาดผนัง นะครับ ส่วนตรงกลาง ตรงกลางระหว่างห้องน้ำอันนี้คือเรา วางไทโคมที่มันฟิกซึ่งไม่ไม่สามารถปรับได้ เพราะว่าให้มันส่องสว่างลงอย่างเดียว ซึ่งเราไม่ได้วางแผนว่าให้มันสาดไปที่ผนังนั้น เราก็จะใช้โคมอีกไทหนึ่งเป็นโคมที่ ปรับมุมไม่ได้นะครับ ก็คือใช้ โคมไทนี้นะครับ เราก็มาวาง อันนี้คือให้เกิดความแสงสว่างเฉยๆ อันนี้ก็เหมือนกันครับ วางไปตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นห้องทานอาหาร ซึ่งผมก็จะวางเป็น เป็นโคมไฟ chandelier ที่มันสวยๆ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะไปหาดูตามห้างหรือร้านที่เขาขายเป็นโคมไฟ ระย้าหรือเขาเรียกว่าโคมไฟ chandelier นะครับ ก็คือหลายๆดวงนะครับที่มันห้อยจากเพดานลงมา ซึ่งตัวนี้ผมก็จะวางอยู่บนโต๊ะอาหาร ซึ่งมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้ในส่วนของห้อง เตรียมอาหารหรือที่จะนั่งรับประทานอาหารนะครับ ส่วนในห้องน้ำในห้องน้ำนี้ผมก็จะวางโคม สี่เหลี่ยมดวงเดียว นะครับ เป็นโคมที่ปรับมุมไม่ได้เป็นโคมที่ฟิกนะครับ ส่วน ครัวไทยด้านหลัง ซึ่งผมก็จะวางโคมเป็นฟลูออเรสเซนต์นะครับ ติดผนัง สองตัวนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆในในในครัวของเพื่อนๆเนี่ยมีโครงฝ้าเพดานก็เราก็เลื่อนจากตำแหน่งไอตัวฟลูออเรสเซนต์นี้เราก็มาติดบนฝ้าแทนนะครับส่วนบ้านเพื่อนๆที่ไม่มียังไม่ได้ทำ ก็เรียกว่าต่อเติมครัวเราก็ติดผนังแทนก็ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เพื่อนๆที่บ้านเพื่อนๆนะครับส่วนเรามาดูห้องตกแต่ง เป็นเป็นห้องรับแขกทางเข้านะครับเป็น ทางเข้า เข้าบ้านเราก็นี่ก็คือเราก็เดินเข้านี้นะครับทางเข้าผมก็มีดาวไลท์แบบ fix แบบกลมๆนะครับเป็นดาวไลท์อีกชนิดก็คือชนิดนี้นะครับ มาติดก่อนเข้าบ้านนะครับ ส่วนไอตัวท้ายโคมปรับมุมผมก็เหมือนกันก็ไว้ตกแต่งบ้านก็สาดเข้ากำแพง มันปรับมุมสาดเข้ากำแพงอันนี้ครับผมก็ใช้ปรับมุมหมดอาจจะตรงนี้จะเป็น โต๊ะวางทีวีอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปเราก็จะวางรูปวางอะไรเยอะแยะเราก็เลยวางท้ายโคมฮาโลเจนเพื่อจะให้แสงมันสาดไปหา รูปภาพหรือ ของเก่าอะไรที่เพื่อนๆสะสมให้มันเกิดความสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนตัวตรงกลางผมก็ใช้ไฟ chandelier เหมือนกันนะครับคล้ายๆกับที่ห้องรับประทานอาหารแล้วต่อด้วย โคมฝ้าฝ้าตรงนี้เราก็จะทำเป็นหลุมนะครับเราก็จะใส่ไฟ แอล อี ดี นะครับ เพื่อให้มันสวยงาม นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ส่วน <coughs> ตัวโรงรถโรงรถเราก็ใช้เป็นไทโคมฟลูออเรสเซนต์นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ของชั้นล่างนะครับทีนี้เรามาดู เรามาดู โคมไฟ ด้านนอกกันต่อนะครับ โคมไฟด้านนอกนะครับอันนี้ก็คือโคมไฟที่ติดหัวเสานะครับเป็นโคมไฟที่ส่องลงนะครับเป็นโคมไฟ ตัวนี้นะครับ ที่ส่องลงนะครับ ซึ่งเราก็จะมีหนึ่ง หนึ่งตัวสองตัวด้านนอกสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวนะครับ ที่จะส่องตกแต่ง ข้างบ้านนะครับส่วนนี้ลานจอดรถนะครับเราก็ออกแบบไปแล้วนะครับ ส่วน ชั้นหนึ่งก็มีประมาณนี้นะครับ ที่เราจะ ออกแบบส่วน เพื่อนๆจะไปใส่บริเวณไหนเพิ่มก็ได้ตรงนี้จะเป็นห้องใต้บันไดอาจจะติดฟลูออเรสเซนต์เพิ่มก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็ ติดเพิ่มได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูไอตัวชั้นสองกันต่อนะครับชั้นสองนะครับที่ผม เขียนคร่าวๆไว้นะครับ ชั้นสองก็ สมมติอันนี้คือเตียงนอนที่ผมออกแบบเป็นเตียงนอนนะครับเป็นห้องห้องห้องนอนมีสามห้องนอนห้องนอนสองห้องนอนหนึ่งห้องนอนใหญ่นะครับเราไล่จาก เห็นชัดๆจากห้องนอน ที่หนึ่งก่อนก็ได้นะครับจากห้องนอนที่หนึ่งจะ ถ้าเพื่อนๆเห็นผมจะวางโคมไฟ หัวเตียงนะครับคือส่องลงข้างล่างส่องปรับมุมฮาโลเจนที่สามารถปรับมุมได้นะครับไว้สำหรับอ่านอ่านหนังสือนะครับส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันใช้ฮาโลเจนปรับเพื่อที่จะส่องไปหารูปภาพนะส่องไปหาผนัง มีตัวนี้ด้วยและก็จะมีโคมไฟที่เป็นแบบ fix นะครับโคมไฟแบบแบบ fix อยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ก็เราก็หา center แล้วแต่เพื่อนๆหาโดยทะแยงมุมก็ได้ครับ แล้วก็วางแล้วแต่เพื่อนๆที่จะวางนะครับ แล้วเรามาห้องนอนใหญ่ห้องนอนใหญ่ก็เหมือนกันต้องมีโคมไฟปรับมุมอยู่ที่หัวเตียงไว้สำหรับอ่านหนังสือนะครับส่วนตัวนี้อาจจะส่องโต๊ะเครื่องแป้งนะครับเป็นฮาโลเจนปรับมุมส่วนตัวนี้ตรงกลางเป็นโคมไฟ fix นะครับหนึ่งดวงส่วนพวกนี้ก็จะเป็นฮาโลเจนปรับมุมไว้แต่งนะครับไว้แต่งห้อง ก็จะประมาณนี้ห้องนอนสองก็ก็เหมือนกันนะครับห้องนอนสองก็จะมีฮาโลเจน ปรับมุมนะครับหรือไว้สำหรับโต๊ะ อ่านหนังสือสำหรับลูกๆก็ได้อันนี้คือสามารถปรับมุมได้นะครับตัวตรงกลางนี้เป็นโคมไฟ fix นะครับ อันนี้ก็เป็นโคมไฟฮาโลเจนปรับมุมอยู่ที่หัว หัวเตียงไว้สำหรับอ่านหนังสือส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับปรับมุม แนวน้ำก็ใช้ใช้โคมแบบ สี่เหลี่ยมนะครับแบบ fix แล้วก็จะมีหน้ากระจกปรับมุมหนึ่งตัวส่วนโถงทางเดินที่จะลงบันไดนะครับโถงทางเดินที่จะลงบันไดนี้ก็จะมีหนึ่งตัวเป็นโคมไฟ fix นะครับแล้วก็เวลาเราเดินขึ้นบันไดนะครับเราก็จะมีโคมไฟโคมไฟส่องขึ้นและส่องลงโคมไฟก็จะเป็นประมาณ โคมไฟชนิดนี้นะครับ คือสำหรับส่องส่องขึ้นส่องลงไว้ตกแต่งผนังเวลาเราเดินนะครับ ก็จะไล่ระดับตามบันไดขึ้นไปติดนะครับฮาโลเจนตัวนี้พอขึ้นไปเราก็อาจจะมีรูปภาพ ไว้สำหรับดูแล้วก็สาดส่องเข้าไปให้มันดูสวยงามนะครับส่วนในตัวตำแหน่งของสวิตช์นะครับสวิตช์ที่เราจะใส่เดี๋ยว ผมจะอธิบายเรื่องของไอตัวระดับของโครงสร้างก่อนที่จะวางสวิตช์ ควบคุมในห้องและปลั๊กนะครับว่าสวิตช์เราเวลาเราติดบอกว่าบวกสวิตช์เราบวกเท่าไหร่บวกเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบ มันหมายถึงอะไรเราอ้างอิงจากจุดไหนของโครงสร้างอันนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะครับว่า โครงสร้างเวลาเขาเขา อ้างอิงเนี่ยเขาอ้างอิงยังไงนะครับโครงสร้างเขาก็จะหาจุดแบบบวกศูนย์ศูนย์ก่อนอันนั้นเดี๋ยวมันรายละเอียดมันจะเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งแล้ว ของ ถ้าเป็นชั้นหนึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยผมจะมีตัวเลขของระดับฝ้าบอกว่า ตัวนี้ก็คือ ซี เอส ก็คือ ceiling นะบวกสามเมตรหกสิบห้ามันมายังไงสามเมตรบวกสามเมตรสามสิบมันมายังไงบวกสามเมตรสี่สิบห้าเนี่ยมันมายังไงอันนี้เดี๋ยวผมขออธิบายทีหลังนะครับตอนที่เราจะตัด section ของระดับฝ้านะครับแต่ละมุม นะครับว่าระดับฝ้ามันอยู่ยังไงเวลาเราติดสวิตช์ สมมุติติดสวิตช์ติดปลั๊กที่อยู่แถวผนังนะปลั๊กเนี่ยเราเดี๋ยวเราเราจะวางอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็เราเราก็จะทำ section ว่าวิธีวางก็เขาวางปลั๊ก วางจากพื้นสูงเท่าไหร่อ้างอิงจากระดับไหนนั้นเดี๋ยวค่อยรอเป็นคลิปหน้าคลิปนี้ผมอธิบายการวางตำแหน่งของดวงโคมแสงสว่างก่อนให้วางให้ให้เพื่อนๆวาง ให้เขาเรียกว่า ตามความพอใจของเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเรามา ใส่ wiring สายก็คือการโยงหาสวิตช์ว่าตัวไหนมันควบคุมกับสวิตช์ตัวใหญ่โคมตัวไหนควบคุมไปหาสวิตช์ตัวไหนนั้น ถ้าเราวาง ตำแหน่งได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาโยง ก็เรียกว่า wiring ของสายว่าควบคุมสวิตช์ตัวนี้ควบคุมโคมสามดวงนี้นะสวิตช์ตัวนี้ควบคุมสองดวงนี้นะแล้วมันไปกิน main ที่แผง consumer consumer เนี่ยเป็น main ตัวที่เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนั้นเดี๋ยวเรามาว่ารายละเอียดตอนนี้ก็คืออธิบายการเอาโคมที่เรารู้สเปคชนิดของโคมที่เราจะติดตั้งมาวางตำแหน่งให้เหมาะสม กับที่พื้นที่ที่ที่เราจะใช้เหมือนในห้องก็ให้เหมาะสมภายในห้องเหมือนห้องรับแขกตอนรับแขกก็อาจจะมีเยอะหน่อยให้เหมาะสมกับห้องรับแขกอาจจะมี ไฟ แอล อี ดี เพิ่มติดไฟตกแต่งเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับอันเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาใส่ทำสวิตช์นะครับใส่ใส่สวิตช์เสร็จแล้วก็มาโยงวงจรกันนะครับแล้วอธิบายอีกทีวงจรตัวนี้มันไปกินยังไงใช้สายกี่เส้นนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไปคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็อธิบายแบบ การวางพวก ดวงโคมไว้แค่นี้ก่อนเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปวาง พวกวงจรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับและอย่าลืมเพื่อนๆช่วยกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ